สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการตรวจโควิดนะคะ นี่เลยนะชุดตรวจ นี่นะคะ ในนี้ก็จะมี เห็นไหม เป็นผู้กันแบบที่ไปปัดเนื้อเยื่อในโพรงจมูกนะคะ อ่า แล้วก็พอดีตะกี้ฉีกไปแล้วนะ <laughs> มันก็จะเป็นประมาณนี้ พอนึกขึ้นได้เออถ่ายคลิปไว้ดีกว่านะคะ ก็จะเป็นแปรงแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ นี่นะ แหไปแบบสุดๆเลยนะเธอ เงยหน้าด้วย แล้วก็ควานนะคะ เอ่อ เพื่อให้แบบเนื้อเยื่อที่โพรงจมูกอะค่ะ ติดมากับแป้งอันนี้นะคะ ได้ข้างละ แล้วก็อีกข้างหนึ่งอย่างนี้นะ โอเค คือถ้าเราทำเองอะเราก็จะแบบ เซฟล็อกรูจมูกเลย มันก็จะคันๆนะคะ น้ำตามันก็จะไหลแบบ แต่ยิ่งค่อยๆปั่นเข้าไปมันจะไปลึกขึ้นลึกขึ้นจนถึงโพรงจมูกเลยนะคะ โอเค ได้ละ แล้วอุปกรณ์ตัวต่อไป ก็คือจะเป็นตัวนี้ เราก็เปิดนะคะ ไอ้ตัวก็เป็นตัวที่วัดที่ทำผลของเขานะคะ อันนี้ปุ๊บ เราก็จะได้อันนี้นะ ฉีกมันออกมาเลยนะคะ ฉีกมันนะคะ แล้วก็เอาตัวที่เราปั้นโพรงจมูกมานะคะ จุ๊บ แบบนี้นะคะ แล้วทิ้งไว้ประมาณ ห้านาทีก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูใหม่นะ มาต่อจ้า ตอนนี้ทิ้งไว้ห้านาทีแล้วนะคะ ตอนนี้นะ พี่ดาด้าก็เอาตัวจุกมันอะปิดไปแล้วเราเปิดซีลออกใช่ไหม เราก็ฉีกอันนี้เลยจ้า เขาก็จะมีตัวกันชื้นนะคะ แล้วก็แผ่นตัวนี้นะ ตัวนี้นะคะ เราก็ทำการหยดเลยนะคะ หยดเข้าไปตรงนี้ สองหยด สามหยดนะคะ หยดเข้าไปเลยนะคะ หนึ่ง สอง สามจ้า แล้วเราก็รอ สิบห้า นาทีนะคะ มันก็จะค่อยๆขึ้นมา เฟดขึ้นมาที่ตรงนี้จนขึ้นผลนะคะ เฟดขึ้นมาเรื่อยๆ จนมันจะขึ้นผลนะ ว่าเป็นโควิดหรือเปล่า เดี๋ยวเรามารอกันนะคะ แป๊บหนึ่งนะ โอเค สิบห้านาทีแล้วจ้า ตะกี้ไม่ได้เปิดไฟห้องขอโทษที ตอนนี้มันเฟดจนขึ้นมาเป็นผลแสดงว่าขึ้นเป็นขีดตรงตัว C แล้วนะคะ ก็คือไม่พบเชื้อโควิดนะคะ ประมาณนี้นะ เรียบร้อยจ้า เดี๋ยวคลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ